เพราะไม่มีใครในโลกใบนี้ที่ชีวิตจะมีแต่ความสุขพบเจอแต่ความโชคดีราบรื่นไปตลอด ตลอดเส้นทางบนถนนชีวิตมีผู้คนมากมายที่เข้ามาให้ได้พบปะ ได้รู้จักกันแต่ในความเป็นจริงของชีวิตแม้จะมีผู้คนมากมายที่ได้รู้จักได้พบปะได้พูดคุยกันแต่จะมีเพียงไม่กี่คนที่รู้ใจเข้าใจจริงใจหวังดีต่อตัวของเราจริงๆแม้จะมีคนที่พูดคุยรู้จักกันอยู่มากมายแต่จะมีคนที่คอยช่วยเหลือค้ำจุนห่วงใยและไม่ทิ้งหนีหายไปในยามที่เราลำบากคนที่ดีต่อเราอย่างนี้มันจะมีอยู่เพียงจำนวนน้อยไม่กี่คนเท่านั้น เพราะอย่างนี้เราจึงต้องรู้จักถนอมน้ำใจรู้จักรักษาคนที่ดีกับเราจริงๆเอาไว้ให้ได้ เป็นธรรมดาที่เราทุกคนต้องมีอารมณ์ความรู้สึกมันจะต้องมีต่อกันบ้างทั้งชอบคอพอใจและไม่ชอบไม่ถูกสบายใจสบายใจต่อกันแต่สิ่งที่ต้องตระหนักและควรรู้ด้วยสติ รู้ว่าเวลาไหนควรพูดรู้ว่าเวลาไหนควรเงียบรู้ว่าเวลาไหนควรทำรู้ว่าเวลาไหนควรถอยคนที่ดีที่สุดวันหนึ่งหากต้องสูญเสียเขาไปแล้วเราจะเห็นคุณค่า ความรู้สึกที่ดีที่มีต่อกันวันหนึ่งหากสูญเสียมันไปแล้วเราจะโหยหาเห็นคุณค่าของมัน จงอย่าให้เรื่องบางเรื่องสำคัญอยู่เหนือเหตุผลและอารมณ์ เรื่องอะไรที่ไม่สบายใจก็จงอย่าใส่ใจให้มันมากนัก ปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนสายลมที่พัดผ่านมาแล้วก็พัดผ่านพ้นเลยไป จงใช้เวลาเป็นตัวช่วยผ่อนคลายความไม่สบายใจที่มีต่อกันปัญหาที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้เมื่อเวลาพ้นผ่านมันอาจเป็นเพียงเรื่องราวเล็กน้อยในมุมมองของวันหน้าเมื่อผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วก็ได้ เมื่อชีวิตได้พบเจอคนดีๆก็จงพยายามถนอมรักษาเขาเอาไว้ให้อยู่กับเราให้ได้นานที่สุดเพราะบนโลกใบนี้เพื่อนกินนั้นหาได้ง่าย แต่เพื่อนตายนั้นหาได้ยากมาก